นายวิชวุทย์ จินโต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด เปิดเผยถึงการติดตามสภาพอากาศและการแจ้งเตือนจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ หรือ กอนช. โดย กอนช. ได้ประเมินวิเคราะห์สถานการณ์น้ำด้วยฝนคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยา และสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน ต้องเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากบริเวณภาคใต้ ในช่วงวันที่ 18-22 ตุลาคมนี้ ทั้งนี้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีประกอบด้วยอำเภอพระแสง ท่าฉาง คีรีรัฐนิคม ท่าชนะ บ้านนาสาร ไชยา พนม พุนพิน เกาะสมุย และเกาะพะงัน ขณะที่จังหวัดใกล้เคียงได้แก่ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ท่าศาลา และปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอเมืองพังงา กะปง ท้ายเหมือง ตะกั่วป่า ทับปุด และตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา โดยขอให้อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมรับเหตุอุทกภัย ติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า 90 มิลลิเมตรในช่วงเวลา 24 ชั่วโมง และพื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมประจำ ดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุ ตรวจสอบระบบการสื่อสาร ตลอดจนประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนล่วงหน้า ให้ประชาชนที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ เตรียมพร้อมอพยพได้ทันท่วงทีหากเกิดสถานการณ์ วิภาวรรณ เทศประยูร สวท. สุราษฎร์ธานี รายงาน